คุณพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วหรือ และ EP นี้ก็ EP ที่ต่อจาก EP 03 นะครับ นักปรัชญากลับมาที่ประเด็นเดิมของเรากันดีกว่า คุณอยากเป็นคนสดใสร่าเริงเหมือนอย่างคุณกอใช่ไหมครับชายหนุ่ม แต่อาจารย์บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นี่ครับ จริงๆผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แค่อยากให้อาจารย์ปวดหัวเล่นเลยลองแกล้งถามดู ผมรู้ตัวอยู่แล้วว่าไม่สามารถเป็นเหมือนเพื่อนคนนั้นได้ นักปรัชญาทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะครับชายหนุ่มง่ายๆเลยครับ ก็เพราะนิสัยต่างกันนะสิ หรือถ้าจะพูดให้ตรงกว่านั้นก็คือสันดานต่างกันครับชายหนุ่ม ผมขอใช้อาจารย์เป็นตัวอย่างก็แล้วกันครับ อาจารย์อยู่ท่ามกลางหนังสือมากมาย พอเปิดอ่านเล่มใหม่ก็ได้ความรู้ใหม่ๆ พูดง่ายๆว่าความรู้สึกของอาจารย์เพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลา ยิ่งอ่านมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้มากขึ้นเท่านั้น และพอยิ่งรู้ก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่น่าเสียดายตรงที่ต่อให้มีความรู้มากขึ้นแค่ไหน เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือสันดานที่เป็นรากฐานของตัวเราได้หรอกครับ หากสันดานมาไม่ได้เรื่องมาตั้งแต่ต้น ต่อให้มีความรู้แค่ไหนก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะสุดท้ายความรู้ก็จะหลุดลอกออกไป พอรู้ตัวอีกทีก็กลับมาเป็นคนเดิมเสียแล้ว แนวคิดของแอดเลอร์ก็เหมือนกัน ไม่ว่าผมจะพยายามสั่งสมความรู้เกี่ยวกับเขามากแค่ไหนก็คงเปลี่ยนนิสัยตัวเองไม่ได้ ความรู้ยังไงก็เป็นแค่ความรู้ ต่อให้มีมากแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องโยนทิ้งไปอยู่ดี นักปรัชญา งั้นขอถามหน่อยว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นแบบเพื่อนของคุณล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณกอหรือใครก็ตาม มันแสดงให้เห็นว่าคุณอยากกลายเป็นคนอื่น เพราะฉะนั้นอะไรคือเป้าหมายที่คุณต้องการครับชายหนุ่มเป้าหมายอีกแล้วเหรอ เมื่อครู่ก็บอกไปแล้วนี่นา ผมชอบคุณอย่างคุณกอ และคิดว่าถ้าเป็นแบบเขาได้ก็ควรจะมีความสุข นักปรัชญา คุณคิดว่าถ้าเป็นแบบเขาแล้วจะมีความสุข หมายความว่าตอนนี้คุณไม่มีความสุขใช่ไหมครับชายหนุ่มว่าไงนะครับ นักปรัชญา ตอนนี้คุณไม่มีความสุขเลย สาเหตุก็เพราะคุณรักตัวเองไม่ลง คุณเลยอยากเกิดใหม่เป็นคนอื่น เพื่อที่จะรักตัวเองลง การอยากเป็นเหมือนคุณกอ หมายความว่าคุณอยากทิ้งตัวตนในปัจจุบันนี้ไป ผมพูดถูกไหมครับชายหนุ่มครับ ถูกเผงเลยล่ะ ยอมรับก็ได้ว่าผมเกลียดตัวเอง เกลียดตัวเองที่หลวมตัวมานั่งคุยเรื่องปรัชญาล้าสมัยกับอาจารย์แบบนี้ไง นักปรัชญาไม่เป็นไรหรอกครับ เวลาถูกถามว่าชอบตัวเองหรือเปล่า ก็ไม่ค่อยมีใครยืดอกตอบว่าชอบกันสักเท่าไหร่อยู่แล้วชายหนุ่ม แล้วอาจารย์ล่ะชอบตัวเองไหมครับ นักปรัชญาอย่างน้อยผมก็ไม่อยากเป็นคนอื่น ผมยอมรับในตัวตนที่เป็นอยู่ชายหนุ่มตัวตนที่เป็นอยู่หรอครับ นักปรัชญาฟังนะครับ ต่อให้คุณอยากเป็นคุณกอมากแค่ไหน คุณก็เกิดใหม่เป็นเขาไม่ได้อยู่ดี คุณไม่ใช่คุณกอ คุณเป็นตัวเองน่ะดีแล้ว แต่ผมไม่ได้หมายความว่าคุณควรเป็นตัวคุณแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ต่อไปนะครับ ถ้าคุณไม่มีความสุขการที่คุณเป็นแบบนี้ ต่อไปย่อมไม่ดีแน่นอน คุณจำเป็นต้องก้าวไปข้างหน้าสักก้าว อย่าหยุดยืนอยู่กับที่ชายหนุ่ม เป็นความจริงที่โหดร้ายนะครับ แต่ก็ใช่อย่างที่อาจารย์ว่านั่นแหละ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ คงไม่ไหวแน่ ผมต้องปรับปรุงตัวเอง นักปรัชญาผมจะขอยืมคำพูดของแอดเลอร์มาใช้อีกครั้งนะครับ เขาบอกว่าไม่สำคัญว่าคุณได้หรือไม่ได้อะไรมาบ้าง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร การที่คุณอยากเป็นคุณกอหรือใครก็ตามเป็นเพราะคุณมัวแต่ยึดติดกับสิ่งที่ได้รับมาแต่ที่คุณควรทำจริงๆก็คือหันมาสนใจว่าจะใช้สิ่งที่มีอยู่อย่างไรต่างหากหัวข้อตัวคุณเองเป็นคนเลือกที่จะมีความสุขชายหนุ่มไม่เป็นไปไม่ได้หรอกครับนักปรัชญาทำไมล่ะครับชายหนุ่มทำไมนั้นเหรอก็เพราะโลกมันเป็นแบบนั้นน่ะสิโลกนี้มีทั้งคนที่เกิดร่ำรวยแถมมีพ่อแม่ใจดีแล้วก็มีคนที่เกิดมายากจนแต่พ่อแม่ยังเลวร้ายด้วยผมไม่อยากพูดแบบนี้หรอกนะแต่โลกนี้ไม่ใช่โลกที่คนเราเกิดมาเท่าเทียมกันเลยมนุษย์เรามีแต่ความแตกต่างทั้งเรื่องเชื้อชาติสัญชาติและเผ่าพันธุ์จึงเป็นธรรมดาที่เราจะสนใจว่าสิ่งที่ได้รับมามีอะไรบ้างอาจารย์น่ะเอาแต่พูดเรื่องหลักการนามธรรมไม่ได้มองโลกแห่งความเป็นจริงเลยสักนิดนักปรัชญาคนที่ไม่ได้มองโลกแห่งความเป็นจริงคือคุณต่างหากถ้าเอาแต่ยึดติดกับสิ่งที่ได้รับมามันจะทำให้ความเป็นจริงเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับสิ่งสำคัญไม่ใช่การกลายเป็นคนอื่นแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองต่างหากชายหนุ่มสำหรับผมแล้วการกลายเป็นคนอื่นหรือเปลี่ยนตัวเองมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับอาจารย์ก็เอาแต่เฉยฉายไปเรื่อยเอาอย่างนี้นะครับก่อนอื่นอาจารย์ยอมรับเถอะว่าคนบางคนมีความทุกข์มาตั้งแต่เกิดจริงๆนักปรัชญาผมไม่ยอมรับครับชายหนุ่มทำไมล่ะครับนักปรัชญาลองคิดแบบนี้ดูนะครับตอนนี้คุณใช้ชีวิตโดยไม่มีความสุขแถมยังทุกข์จนอยากไปเกิดใหม่เป็นคนอื่นแต่จริงๆแล้วที่คุณรู้สึกทุกข์อยู่ตอนนี้เป็นเพราะคุณเลือกที่จะมีความทุกข์เองคุณไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความทุกข์สักหน่อยชายหนุ่มเลือกที่จะมีความทุกข์เนี่ยนะเรื่องแบบนั้นใครจะไปเชื่อนักปรัชญานี่ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เลยครับพูดกันมาตั้งแต่ตอนยุคกรีกโบราณด้วยซ้ำคุณเคยได้ยินคำกล่าวอันโด่งดังของโสกราติสว่าไม่มีผู้ใดปรารถนาความชั่วร้ายชายหนุ่มคนที่ปรารถนาความชั่วร้ายมีให้เห็นอยู่มากมายไม่ใช่หรือครับทั้งพวกขโมยและฆาตกร หรือนักการเมืองกับพวกข้าราชการที่ทุจริตคนดีบริสุทธิ์ไม่มีปรารถนาความชั่วร้ายสินักปรัชญาแน่นอนว่าการกระทำชั่วมีอยู่มากมายแต่ต่อให้เป็นคนร้ายก็ไม่มีใครก่ออาชญากรรมเพราะต้องการให้ตัวเองได้ทำชั่วหรอกครับพวกเขาเหล่านั้นล้วนมีเหตุผลที่เหมาะสมสำหรับการทำแบบนั้นอยู่ในใจกันทุกคน ตัวอย่างเช่นคนที่ฆ่าคนอื่นเพราะโกรธแค้นเรื่องเงินทองสำหรับเขาแล้วนั่นเป็นการกระทำที่มีเหตุผลที่เหมาะสมหรือเรียกได้ว่าเป็นการทำความดีด้วยซ้ำแต่แน่นอนว่าความดีในที่นี้ไม่ได้อยู่ในแง่ของศีลธรรมนะครับแต่เป็นความดีในแง่ที่เป็นผลดีต่อตัวเองชายหนุ่มเป็นผลดีต่อตัวเองหรือครับ นักปรัชญาคำว่าความดีในภาษากรีกคืออากาโทนความหมายของคำนี้ไม่ได้หมายถึงความดีในแง่ศีลธรรมแต่มีความหมายว่าเป็นผลดี และในขณะเดียวกันความชั่วหรือคากร ก็มีความหมายแค่ว่า ไม่เป็นผลดีเท่านั้นโลกนี้มีการกระทำชั่วอย่างทุจริตหรือการก่ออาชญากรรมอยู่มากมายแต่ไม่มีใครหรอกครับที่ปรารถนาความชั่วที่ไม่เป็นผลดีต่อตัวเองตามความหมายดั้งเดิมของมันชายหนุ่มแล้วมันเกี่ยวกับผลยังไงครับนักปรัชญาในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตคุณได้เลือกที่จะมีความทุกข์ด้วยตัวเองคุณไม่ได้เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายไม่ได้ติดอยู่ในหล่มของความทุกข์แต่คุณเป็นคนตัดสินใจเองว่าความทุกข์คือสิ่งที่เป็นผลดีชายหนุ่มบ้าแล้วผมจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรกันล่ะนักปรัชญาตอนนี้ผมไม่อาจรู้ได้ว่าเหตุผลที่เหมาะสมของคุณคืออะไรและทำไมคุณถึงเลือกความทุกข์แต่ถ้าเราคุยกันต่อไปผมอาจจะเห็นชัดขึ้นก็ได้ครับชายหนุ่มอาจารย์จะพยายามปั่นหัวผมอยู่ละสิปรัชญาพรรคนี้ใครจะไปยอมรับกันผมไม่มีทางยอมรับแน่นอนทันใดนั้นชายหนุ่มก็ลุกขึ้นแล้วจ้องหน้าปรัชญาเขม็งในหัวมีแต่คำถามมากมายชีวิตที่มีแต่ความทุกข์นั้นเราเป็นคนเลือกเองจริงๆหรือเรามองว่ามันเป็นผลดีต่อตัวเองอย่างนั้นหรือนี่มันทฤษฎีบ้าบออะไรกันเราไปทำอะไรให้หรือไง ทำไมต้องมาปั่นหัวกันถึงขนาดนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องหักล้างแนวคิดนี้ให้ได้เอาให้ถึงขั้นอาจารย์มาคุกเข่าแทบเท้าเราทีเดียวพอคิดแล้วใบหน้าของชายหนุ่มก็แดงก่ำด้วยความโกรธขึ้นมาทันทีหัวข้อคนเรามาตัดสินใจว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนักปรัชญานั่งลงก่อนเถอะครับถ้ายังเห็นไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังง่ายๆว่าหลักจิตวิทยาแบบแอดเลอร์อธิบายเกี่ยวกับมนุษย์เราไว้อย่างไรชายหนุ่มขอแบบสั้นๆย่อๆนะครับนักปรัชญาเมื่อครู่คุณบอกว่านิสัยหรือสันดานของคนเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่หลักจิตวิทยาแบบแอดเลอร์อธิบายนิสัยหรือสันดานด้วยคำว่าไลฟ์สไตล์ชายหนุ่มไลฟ์สไตล์หรือครับนักปรัชญาใช่ครับมันคือรูปแบบพฤติกรรมหรือความคิดของคนเรานั่นเองชายหนุ่มแล้วรูปแบบพฤติกรรมหรือความคิดคืออะไรล่ะครับนักปรัชญามันก็คือวิธีที่คนคนหนึ่งใช้มองโลกและมองตัวเองพร้อมๆกับให้ความหมายแก่สิ่งต่างๆไปด้วยหากจะจำกัดความให้แคบลงมาหน่อยก็หมายถึงนิสัยไม่เหมือนกันหรือถ้าตีความหมายแบบกว้างๆก็จะรวมถึงทัศนคติมีต่อโลกและชีวิตของคนคนนั้นไปด้วยชายหนุ่มทัศนคติที่มีต่อโลกนี้มันเป็นยังไงครับนักปรัชญาตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะกลุ้มใจที่ตัวเองมีนิสัยชอบมองโลกในแง่ร้ายแต่ถ้าผมลองเปลี่ยนคำนี้ให้เป็นทัศนคติต่อโลกในแง่ร้ายล่ะพอใช้คำนี้แทนคุณก็จะรู้สึกได้ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่นิสัยแต่อยู่ที่ทัศนคติที่ตัวเองมีต่อโลกคำว่านิสัยสื่อความหมายว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ถ้าเป็นทัศนคติแล้วก็เปลี่ยนได้แน่นอนใช่ไหมล่ะครับชายหนุ่ม ดูเข้าใจยากอยู่นะครับ ตกลงไลฟ์สไตล์ที่ว่านี้คล้ายๆกับวิธีดำเนินชีวิตหรือเปล่าครับนักปรัชญาจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่เรียกว่ารูปแบบการใช้ชีวิตน่าจะถูกต้องมากกว่า คุณคงคิดว่านิสัยหรือสันดานไม่เห็นจะเกี่ยวกับการเลือกหรือความตั้งใจตรงไหน แต่หลักจิตวิทยาแบบแอดเลอร์อธิบายว่าไลฟ์สไตล์คือสิ่งที่ตัวเราเลือกเองครับชายหนุ่มสิ่งที่ตัวเราเลือกเองงั้นเหรอนักปรัชญาใช่ครับ คุณเป็นคนเลือกไลฟ์สไตล์แบบนี้ด้วยคุณเองชายหนุ่มนี่หมายความว่านอกจากผมจะเป็นคนเลือกที่จะมีความทุกข์เองแล้ว ผมยังเลือกที่จะมีนิสัยแย่ๆแบบนี้เองด้วยงั้นเหรอนักปรัชญาแน่นอนครับชายหนุ่มฮ่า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 ดูยังไงแนวคิดก็ไม่สมเหตุสมผลเลย ตั้งแต่จำความได้ ผมก็มีนิสัยแบบนี้แล้วจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยเลือก อาจารย์ก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ถ้าคนเราสามารถเลือกนิสัยตัวเองได้ตามใจชอบ เราก็ไม่ต่างอะไรกับหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมเลยใช่ไหมครับนักปรัชญาแน่นอนครับว่าเราไม่ได้เลือกตัวตนที่เป็นอยู่ด้วยความตั้งใจเต็มร้อย ครั้งแรกสุดเราอาจจะเลือกไปโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแถมเรายังได้รับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกที่คุณชอบพูดถึงบ่อยๆ อย่างเชื้อชาติ สัญชาติ วัฒนธรรม หรือสภาพแวดล้อมอีกต่างหาก แต่ถึงอย่างนั้นคนที่เลือกตัวตนที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็คือตัวคุณเองครับชายหนุ่มผมไม่เข้าใจครับ เราเริ่มเลือกตัวตนตั้งแต่เมื่อไหร่กันนักปรัชญาแอดเลอร์มองว่าน่าจะตอนอายุประมาณ10ขวบครับชายหนุ่มเอาล่ะครับผมจะยอมถอยสักก้าวไม่สิถอยหลายก้าวเลย สมมุติว่าตอนอายุ10ขวบผมได้เลือกไลฟ์สไตล์อะไรนั่นไปแล้วแบบไม่รู้ตัว แต่แล้วไงล่ะ ไม่ว่าจะใช้คำว่านิสัยสันดานหรือไลฟ์สไตล์สุดท้ายตัวตนที่เป็นอยู่ของผมก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วอยู่ดี ไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย นักปรัชญาเปลี่ยนได้สิครับ ถ้าเรามองว่าไลฟ์สไตล์ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่เป็นสิ่งที่เลือกเองได้ เราก็ย่อมเลือกใหม่ได้อีกครั้งอย่างแน่นอน ชายหนุ่มเลือกใหม่หรือครับ นักปรัชญาที่ผ่านมาคุณอาจจะยังไม่รู้จักไลฟ์สไตล์ของตัวเอง หรืออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีตัวตนอยู่ แน่นอนว่าไม่มีใครเลือกเกิดได้ เราไม่สามารถเลือกประเทศหรือยุคสมัยที่จะอยู่ แต่สิ่งเหล่านี้กลับมีอิทธิพลกับเราอย่างมหาศาล คุณจะรู้สึกไม่พอใจก็ไม่แปลกหรอกครับ หรือจะมองคนอื่นแล้วก็คิดว่าอยากเกิดมาในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นบ้าง ก็ไม่แปลกอีกเหมือนกัน แต่คุณต้องไม่คิดว่าทุกสิ่งสิ้นสุดลงตรงนั้นครับ เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่อดีต แต่อยู่ที่ปัจจุบัน ตอนนี้คุณได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์แล้ว เพราะฉะนั้นจากนี้ไปทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง คุณจะเลือกมีไลฟ์สไตล์แบบที่ผ่านมา หรือจะเลือกไลฟ์สไตล์ใหม่ ก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วชายหนุ่ม และผมต้องทำยังไงถึงจะเลือกใหม่ได้ครับ ต่อให้มีคนมาบอกว่านายเป็นคนเลือกไลฟ์สไตล์แบบนี้เอง เพราะงั้นก็เลือกใหม่ซะเดี๋ยวนี้เลย ก็ใช่ว่าคนเราเปลี่ยนแปลงกันได้แบบปุ๊บปั๊บซะหน่อย จริงไหมครับ นักปรัชญาไม่จริงเลย ไม่ว่าจะอยู่ช่วงเวลาใดหรืออยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมแบบไหน คนเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทันที ที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นเพราะตอนนี้คุณตัดสินใจว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงต่างหากชายหนุ่มอะไรนะนักปรัชญาคนเราเลือกไลฟ์สไตล์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับแม้แต่ช่วงขณะที่เรากำลังจับเข่าคุยกันอยู่นี้ด้วยคุณบอกว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะตอนนี้มีแต่ความทุกข์ขนาดให้ไปเกิดใหม่เป็นคนอื่นก็ยังเอาแล้วทำไมคุณถึงทำไม่ได้ล่ะทั้งที่อยากเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นแท้ๆคำตอบเป็นเพราะว่าคุณตัดสินใจจะใช้ชีวิตแบบเดิมๆต่อไปนั่นเองชายหนุ่มไม่จริงเลยครับนี่มันไร้เหตุผลสิ้นดีผมอยากเปลี่ยนแปลงนั่นเป็นความรู้สึกจากใจจริงๆแล้วทำไมผมต้องตัดสินใจที่จะไม่เปลี่ยนแปลงด้วยล่ะนักปรัชญาคงเป็นเพราะถึงไลฟ์สไตล์ตอนนี้จะมีอะไรติดขัดอยู่บ้างแต่ก็ยังง่ายกว่าการไปเปลี่ยนแปลงมันคุณจึงคิดว่าไม่เปลี่ยนเลยน่าจะดีกว่ายิ่งไปกว่านั้นถ้าอยู่กับตัวตนแบบที่เป็นอยู่ต่อไปคุณยังสามารถอาศัยประสบการณ์ที่มีมาคาดเดาได้ว่าจะรับมือยังไงหรือผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนเหมือนกับรถที่ขับจนชินมือแล้วนั่นแหละครับถึงเครื่องยนต์จะขัดข้องไปบ้างแต่เราก็พอรู้วิธีจัดการให้มันวิ่งต่อไปได้แต่ถ้าคุณเลือกไลฟ์สไตล์ใหม่คุณไม่มีทางรู้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวตนใหม่ของคุณบ้างไม่รู้ด้วยว่าจะจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้าอย่างไรดี อนาคตก็คาดเดาลำบากชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวลคุณอาจจะเป็นทุกข์และลำบากหนักยิ่งกว่าเดิมก็ได้พูดง่ายๆก็คือถึงจะไม่พอใจอะไรหลายอย่างแต่คนเราก็เลือกที่จะอยู่กับตัวตนแบบที่เป็นอยู่เพราะมันช่วยให้ใช้ชีวิตได้ง่ายและอุ่นใจกว่า ชายหนุ่มสรุปคือผมอยากเปลี่ยนแปลงแต่ก็กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นหรือครับนักปรัชญาเวลาที่คิดจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราต้องเผชิญกับบททดสอบความกล้าครั้งยิ่งใหญ่ครับเราต้องเลือกระหว่างความหวั่นวิตกที่เกิดขึ้นเมื่อเราเปลี่ยนแปลงกับความไม่พอใจที่เรารู้สึกอยู่ตลอดเวลาจากการไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งดูเหมือนคุณจะเลือกอย่างหลังอยู่นะครับชายหนุ่มเมื่อครู่อาจารย์ใช้คำว่าความกล้าอีกแล้วใช่ไหมครับนักปรัชญาใช่แล้วครับหลักจิตวิทยาแบบแอดเลอร์คือหลักจิตวิทยาแห่งความกล้าการที่คุณไม่มีความสุขไม่ได้เป็นเพราะอดีตหรือสภาพแวดล้อมและก็ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถด้วยคุณแค่มีความกล้าไม่มากพอต่างหากหรือจะเรียกว่าคุณยังขาดความกล้าที่จะมีความสุขอยู่ก็ได้ครับหัวข้อกำหนดชีวิตตัวเองวินาทีนี้ชายหนุ่มความกล้าที่จะมีความสุขนักปรัชญาอยากให้ผมอธิบายเพิ่มเติมหรือเปล่าครับชายหนุ่มยังครับเดี๋ยวก่อนผมชักจะมึนแล้วเริ่มแรกเลยอาจารย์บอกว่าโลกนี้เรียบง่ายการที่เราเห็นว่าโลกใบนี้ซับซ้อนเป็นเพราะเรามองเห็นด้วยความรู้สึกส่วนตัวจริงๆแล้วชีวิตคนเราไม่ได้ซับซ้อนแต่เป็นเพราะตัวเราเองที่ทำให้มันซับซ้อนการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจึงเป็นเรื่องยากจากนั้นอาจารย์ก็บอกว่าเราไม่ควรมองว่าอดีตคือตัวกำหนดทุกสิ่งเหมือนอย่างฟรอยด์แต่ควรเลิกใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและเลิกเชื่อเรื่องแผลใจ คนเราไม่ได้ถูกชักใยโดยสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ก็ไปข้างหน้าตามความปรารถนาที่จะบรรลุเป้าหมายที่ต้องการ นักปรัชญาใช่แล้วครับชายหนุ่ม อาจารย์ยังบอกอีกว่าคนเราเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งเป็นหลักสำคัญแนวคิดของแอดเลอร์ และบอกว่าคนเราเลือกไลฟ์สไตล์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา นักปรัชญาตามนั้นครับชายหนุ่ม แล้วที่ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็เพราะตัวผมตัดสินใจว่าจะไม่เปลี่ยนแปลง ผมไม่กล้าพอที่จะเลือกไลฟ์สไตล์ใหม่ หรือพูดง่ายๆก็คือยังขาดความกล้าที่จะมีความสุข ผมก็เลยเป็นทุกข์ ทั้งหมดนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหมครับ นักปรัชญาถูกต้องครับชายหนุ่ม ถ้าอย่างนั้นปัญหาก็อยู่ตรงที่ต้องทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ได้ อาจารย์ไม่ได้อธิบายตรงนั้นเลยครับ นักปรัชญาถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งแรกที่คุณควรทำในตอนนี้ คือคำตอบก็คือตัดสินใจ เลิกมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่กำลังเป็นอยู่ ผมขอยกตัวอย่างแล้วกัน ก่อนหน้านี้คุณบอกว่าถ้าเป็นเหมือนเพื่อนของคุณ ได้ก็คงจะมีความสุข แต่ตราบใดที่ชีวิตคุณผูกติดกับคำว่าถ้า เช่น ถ้าฉันทำแบบนี้ คุณก็จะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าคุณจะใช้มันเป็นข้ออ้างให้ตัวเองไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไอ้หนุ่ม ข้ออ้างหรือครับ นักปรัชญา ผมมีเพื่อนอายุน้อยกว่าอยู่คนหนึ่ง เขาฝันอยากเป็นนักเขียนนิยาย แต่ก็ไม่เคยเขียนผลงานออกมาได้สักที เขาบอกว่าสาเหตุเป็นเพราะงานยุ่งมากจนไม่มีเวลาเขียนนิยาย เลยทำให้ไม่มีผลงานส่งประกวด แต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือ จริงๆแล้วการที่เขาไม่ส่งผลงานเข้าประกวดเป็นเพราะเขาอยากโกหกตัวเองต่อไปว่าถ้าเราจะทำก็ทำได้ และไม่ต้องเผชิญกับการถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ผลงาน หรือตกรอบหากผลงานไม่เข้าตากรรมการต่างหาก เขาจึงมีชีวิตอยู่โดยใช้คำว่าถ้าเป็นข้ออ้าง เช่น ถ้ามีเวลาก็ทำได้ หรือถ้าสภาพแวดล้อมดีๆ ก็เขียนได้ ยังไงเราก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้ว พอผ่านไปสัก 5 หรือ 10 ปี เขาก็จะหันไปใช้ข้ออ้างอื่นแทน เช่น แก่แล้ว หรือมีครอบครัวแล้ว จริงไหมครับ ชายหนุ่ม ผมเข้าใจความรู้สึกของเขาดีเลยล่ะนักปรัชญา แต่ถ้าส่งผลงานเข้าประกวด ต่อให้ตกรอบเขาก็ยังได้พัฒนาตัวเอง หรือไม่ก็อาจจะทำให้เขารู้ว่าควรเลือกเส้นทางอื่นแทน ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เขาก็ยังได้ก้าวไปข้างหน้า นี่แหละครับ การเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ ถ้าไม่มีความกล้าก็ก้าวไปไหนไม่ได้หรอกชายหนุ่ม แต่ความฝันก็อาจจะแตกสลายไปด้วยนะครับ นักปรัชญา จะเป็นอะไรไปล่ะครับ นี่ขนาดแค่บททดสอบง่ายๆเองนะ เราเที่ยวหาข้ออ้างมาเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่ได้ ทั้งที่มีเรื่องที่ควรจะทำอยู่ตรงหน้าแท้ๆ ชีวิตแบบนี้ไม่ยิ่งทุกข์หนักหรอครับ กรณีของเพื่อนผมที่ฝันอยากเป็นนักเขียน แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ทำให้ชีวิตยุ่งยากขึ้น จนไม่สามารถมีความสุขได้ ชายหนุ่มยากจัง หลักการของอาจารย์ดูยากมากเลยนะครับ นักปรัชญาถ้าเปรียบกับยาก็คงเป็นยาขมที่ได้ผลชะงัดครับ ชายหนุ่ม ขมปี๋เลยล่ะครับ นักปรัชญา แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงโลกไลฟ์สไตล์ เราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองด้วย ทว่าอย่าลืมนะครับว่านี่เป็นแค่การเปลี่ยน เพราะความจำเป็นคุณยังคงเป็นคุณคนเดิม แค่เลือกไลฟ์สไตล์ใหม่เท่านั้น อาจจะฟังดูยากๆ แต่จริงๆแล้วมันเรียบง่ายมากครับ ชายหนุ่มไม่ใช่แบบนั้น นั่นไม่ใช่ความยากแบบที่ผมพูดถึง แต่ละอย่างที่อาจารย์ว่ามา มันฟังดูทำใจเชื่อได้ยากเกินไป ทั้งเรื่องแผลใจไม่มีจริงเลย ปัจจัยภายนอกไม่มีผลต่อตัวเราเลย อาจารย์บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะเราทำตัวเอง ที่แกไม่มีความสุขอยู่นี่ก็เพราะตัวแกเอง ทั้งหมดนี้ทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังถูกพิพากษาสำหรับสิ่งที่เคยทำมาในอดีตเลย นักปรัชญาไม่เลยครับ ผมไม่ได้พิพากษาคุณ จริงๆแล้วแนวคิดเรื่องการยึดเป้าหมายเป็นสำคัญของแอดเลอร์ บอกด้วยซ้ำไปว่าสิ่งเหล่านั้นก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน แม้แต่น้อย คนที่กำหนดชีวิตของคุณคือวินาทีนี้ต่างหากชายหนุ่ม นี่จะบอกว่าผมสามารถกำหนดชีวิตตัวเองได้วินาทีนี้อย่างนั้นหรือครับนักปรัชญาใช่แล้วครับเพราะอดีตไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเลยชายหนุ่มผมยังเห็นด้วยกับอาจารย์เต็มร้อยไม่ได้หรอกครับเพราะมีหลายเรื่องที่ยังยอมรับไม่ได้และอยากจะแย้งอยู่แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีค่าพอให้เก็บไปขบคิดผมชักอยากเรียนรู้เรื่องหลักจิตวิทยาแบบแอดเลอร์ขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะครับแต่คืนนี้คงต้องขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนและค่อยมารบกวนอีกครั้งในสัปดาห์หน้าไม่อย่างนั้นหัวของผมคงจะระเบิดเป็นเสี่ยงๆแน่นักปรัชญาได้เลยคุณคงต้องการเวลาขบคิดคนเดียวผมอยู่ที่ห้องทำงานตลอดคุณมาพบผมได้ทุกเวลาที่ต้องการเลยขอบคุณสำหรับช่วงเวลาสนุกๆไว้มาคุยกันอีกนะครับชายหนุ่มยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับวันนี้เราถกเถียงกันค่อนข้างดุเดือดผมคิดว่าอาจจะใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพกับอาจารย์ไปบ้างขอโทษด้วยนะครับนักปรัชญาไม่ต้องกังวลหรอกคุณคงเคยอ่านผลงานของเพลโตที่เขียนเกี่ยวกับโสกราติสแล้วใช่ไหมการพูดและกริยาเวลาที่บรรดาศิษย์ของโสกราติสพูดคุยกับอาจารย์นั้นผงผางตรงไปตรงมาจนน่าตกใจแต่อันที่จริงการถกปัญหากันก็ควรจะไม่อ้อมค้อมแบบนั้นอยู่แล้วและ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับและเจอกันในวิดีโอหน้าในหัวข้อความทุกข์ใจทั้งหมดล้วนเกิดจากความสัมพันธ์สำหรับเพื่อนคนไหนที่เพิ่งมาฟังครั้งแรกฝากกด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ